มีคุยพอกันเลยอะ
ตอนนั้นผมมาน้ำมันท่วมไงมันมีร่อง
อ้าวมีเหยื่อทั้งนั้น เอามากันทำไมอะได้ตัวนี้
เออรู้จะตีทำไมมันได้ตัวแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
ของจริง
นี่
มันเริ่ม
อันนี้ของจริง
อันนี้เขาเรียกปลาใช่ไหม
อันนี้ปลาช่อนเขาเรียกเป็นปลานะ คงนะครับ ปลาอยู่ไหนวะ นี่อะไรวะเนี่ย
จะหาโทฟี่
ได้หมดแล้วนี่หว่าโอ้โหไม่มัน อ้าว ยังไม่ได้เหรอ นี่เขาเรียกปลานะ